ไม้ฟูหน่อยแบ็ค
ใครมามาเลยขอคนเดียวส่วนคนที่เหลือไม่ต้องมา
เร็วๆพี่
ถึงก่อนเล่นก่อน
ไม่พูดเลยหรอ
ถึงแล้วครับ
ต้องมาไม่ต้องมา
พอแล้วครับพอแล้วที่เหลือรอดู
วัดเลยค่ะ โอเค
ซอยจีบ
โอ้เขาไปข้างหลังแล้ว
ได้ไม่ได้มันส่งมันตู้มันได้คนเดียว
โหลำบล็อกล
ไม้ฟูหน่อยแบ็ค
ร้อย
แบ็คออกมาก่อน
เอาครับ
ปิดตรงโชกให้ได้ก่อน ขอคนนึง
ไปออกไปนู่นออกไปนู่นออกไปนู่น
ไม่เข้าไว้ข้างหลังไว้หน่อยก็ได้อ๋อ
ไอ้หลาม
เล่นเลยครับไม้เล่นเลยได้ไหมโอเค
คุยกันว่าใครจะเล่นใครจะถีบ
ใครเล่นใครเล่น
กันหน่อย
เอเซล่ามาเห็นไหมน่า
ไปดีเซล่าต่อครับดีเซล่า
เอ้ยดีเซล่าต่อ
โอ้โห เอาดิสวย
เจลินชุบ หน่อยไหมครับหน่อย ชุบอยู่ชุบเพียโรอยู่
พี่เคเล่นด้วยได้ไหมครับพี่เค เพื่อนนะชุบเพื่อนนะตรงไฟ
เร็วๆรีบมา รีบมากูโดนตีหลัง
มาแล้ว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 
กลับเข้าซอยกลับเข้าซอยกลับ
มารับแท็กหน่อยมารับแท็กหน่อย
เข้าซอยกลับเข้าซอยกลับมาก่อน ซอยกลับก่อนเข้าซอยกลับมาก่อน
แบ็คเปลี่ยนมีด
เดี๋ยวเราไปชุบ
เฮ้ยเขาห้ามชุบบนปั๊มน้ำมัน
เขาห้ามชุบปั๊ม
ไม่รู้
เพื่อน เอาดิ
ตายในซอกตายในซอก
พูดไม่ได้ โหแล้วมากันอย่างเยอะ
เอ็ดดี้หมด
มียัดไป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 
อุ้ยเฮีย ตายเลย ไม่ติดรถ เบื่อว่ะ
พี่หน่อย
เฮีย ติดรถเฉย
เล่นไปนะตรงนี้ชุบอยู่ตรงนี้ชุบอยู่เล่นไปเล่นไปตรงนี้ชุบอยู่เหลือสองคนเองเดี๋ยวเขาเหลือสองคนเองค่อยเล่นค่อยเล่นเอาตัวล่างต่อตัวข้างล่างก่อนตัวข้างล่างก่อน
เฮ้ยโจ๊กอีผม
โจ๊กชุบโจ๊กชุบโจ๊กชุบเหนือเล่น
ชุบชุบด้วยชุบด้วยอย่าลืมชุบอย่าลืมชุบอย่าลืมชุบสวยแล้วเดียวคนเดียวคนเดียว
เราเกิดมาเรา
เขาเกิดเป็นสอง ไอ้เฮียโจ๊กสไลด์สไลด์ไปตรงนู้น
มาเลยไปเลยยัดมียัด
สวย คนเดียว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  คือไปงานเลยเดี๋ยวผมชุบให้
ครับ
ชุบนะคะพี่